สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายนเรนทราโมดีนายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐอินเดียเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสี่นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายนเรนทราโมดีนายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐอินเดียเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทในโอกาสเดินทางมาเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการในฐานะแขกของรัฐบาล ในโอกาสนี้นายสิทธาตบาบูนักการทูตปฏิบัติการกรมเอเชียตะวันออกกระทรวงการต่างประเทศสาธารณรัฐอินเดียปฏิบัติหน้าที่ล่ามภาษาฮินดีอังกฤษร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย ประเทศไทยและสาธารณรัฐอินเดียมีความสัมพันธ์ที่ดีในระดับพระราชวงศ์และระดับรัฐบาลมีการฉลองครบ เจ็ดสิบห้า ปีของการสถาปนาทางการทูตเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเคยเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยือนสาธารณรัฐอินเดียอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ เจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และอีกครั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด กับทรงทำการบินเครื่องบินพระที่นั่งเที่ยวบินพิเศษมหากุศลเมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยทรงทำหน้าที่นักบินนำพุทธศาสนิกชนไปกราบสักการะสังเวชนียสถานณตำบลพุทธคยาซึ่งเป็นสถานที่ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ที่ผ่านมารัฐบาลของทั้งสองประเทศมีความร่วมมือในด้านต่างๆอาทิปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รัฐบาลไทยและรัฐบาลอินเดียเห็นชอบให้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะมาประดิษฐานที่ประเทศไทยเป็นการชั่วคราวระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมทั้งยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับสถานพยาบาลกุสินาราคลินิกเมืองกุสินารารัฐอุตตรประเทศไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์ ในการเดินทางมาเยือนประเทศไทยของนายกรัฐมนตรีอินเดียครั้งนี้นับเป็นครั้งที่สามครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้เดินทางมาถวายสักการะพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทซึ่งในครั้งนี้ทั้งสองฝ่ายจะได้ร่วมหารือกันเพื่อยกระดับความสัมพันธ์และความร่วมมือในด้านต่างๆ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความเสียพระราชหฤทัยไปยังประธานประเทศแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวในการที่พลเอกคำไตศรีพันดอนอดีตประธานประเทศแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวถึงแก่อสัญกรรมเมื่อวันที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดดังความว่า พณท่านนายทองลุนศรีสุฤทธิ์ประธานประเทศแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเวียงจันทร์ข้าพเจ้าและพระราชินีรู้สึกเศร้าอาลัยอย่างยิ่งที่ได้ทราบการถึงแก่อสัญกรรมของพณท่านพลเอกคำไตศรีพันดอนอดีตประธานประเทศแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว การจากไปของท่านนั้นนับเป็นการสูญเสียผู้นำและรัฐบุรุษที่สำคัญยิ่งท่านหนึ่งของลาว ภายใต้การนำของท่านอดีตประธานประเทศการปฏิรูปสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวได้ดำเนินไปอย่างมีเสถียรภาพความมั่นคงโดยเฉพาะการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมในขณะที่ท่านอดีตประธานประเทศดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้มีบทบาทที่สำคัญในการเสริมสร้างความสัมพันธ์ลาวไทยในฐานะเพื่อนบ้านที่ใกล้ชิดดุจครอบครัวเดียวกันให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ในนามของประชาชนชาวไทยข้าพเจ้าขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งมายังท่านประธานประเทศตลอดจนประชาชนชาวลาวและโดยเฉพาะอย่างยิ่งครอบครัวของท่านอดีตประธานประเทศในการสูญเสียอย่างที่ไม่อาจทดแทนได้ครั้งนี้พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐเซเนกัลในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐเซเนกัลซึ่งตรงกับวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ความว่า พณท่านนายบาซิรูดิยอมายดีกาดิยากาฟายประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐเซเนกัลกรุงดากา ในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐเซเนกัลข้าพเจ้ามีความยินดีขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและประสบความสุขสวัสดิ์ทั้งเพื่อความผาสุกร่มเย็นและความก้าวหน้ารุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวเซเนกัล ข้าพเจ้ามีความชื่นชมยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้เห็นว่าสัมพันธไมตรีระหว่างประเทศไทยกับสาธารณรัฐเซเนกัลได้เจริญงอกงามมาเป็นลำดับบนพื้นฐานของความเข้าใจอันดีและความมุ่งมั่นร่วมกันข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่ามิตรภาพดังกล่าวจะเป็นรากฐานอันมั่นคงในการส่งเสริมความร่วมมืออันยังประโยชน์แก่ทั้งสองฝ่ายไม่ว่าจะเป็นด้านการค้าและการลงทุนการสาธารณสุขและความร่วมมือทางวิชาการให้เพิ่มพูนยิ่งขึ้นไปในภายภาคหน้าพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาท วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสี่นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ รองศาสตราจารย์อนันต์ชัยคงจันทร์ข้าราชการบำนาญสังกัดจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยพร้อมด้วยคณะอดีตอาจารย์คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิราชสุดาและสมทบทุนมูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูล นายแพทย์กุลทนโสรัตน์ประธานชมรมแพทย์ศิริราช เจ็ดสิบห้า นำคณะกรรมการชมรมแพทย์ศิริราช เจ็ดสิบห้า เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ส่วนหนึ่งจากการแข่งขันกอล์ฟการกุศลชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย ในโอกาสนี้ผู้แทนทีมชนะเลิศการแข่งขันร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย นางสาวพัชรินทร์เหมอังกูลกรรมการผู้จัดการบริษัทกูเม่วันฟู้ดเซอร์วิสประเทศไทยจำกัดนำคณะผู้บริหารบริษัทกูเม่วันฟู้ดเซอร์วิสประเทศไทยจำกัดและโรงแรมโฟร์ซีซั่นกรุงเทพเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดประมูลเห็ดทรัฟเฟิลขาวในงาน World Alba White Truffle Auction and Dinner สมทบทุนมูลนิธิโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนในพระราชูปถัมภ์ นางสาวว่องเสี่ยวผิงแคทเธอรีนเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐสิงคโปร์ประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองพระบาทในโอกาสเข้ารับหน้าที่ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นองค์ประธานการประชุมสภาสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทย เวลา สิบสี่นาฬิกาสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยนายกสภาสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทยเสด็จออกณวังสระปทุมทรงเป็นองค์ประธานการประชุมสภาสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทยครั้งที่ ห้าสิบหก ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์มีระเบียบวาระพิจารณาอาทิการอนุมัติผลการพิจารณาตำแหน่งทางวิชาการระดับผู้ช่วยศาสตราจารย์สาขาพยาบาลศาสตร์ สรุปผลการประเมินการปฏิบัติหน้าที่ของคณบดีสำนักวิชาบัณฑิตศึกษาครบรอบหนึ่งปี สรุปผลการประเมินการปฏิบัติหน้าที่ของผู้อำนวยการสำนักงานสถาบันครบรอบหนึ่งปี รายงานผลการดำเนินงานสภาวิชาการประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และแนวทางการขับเคลื่อนของสภาวิชาการในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่างบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการระหว่างสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทยกับ Japanese Red Cross Kyushu International College of Nursing ประเทศญี่ปุ่น และขออนุมัติรายชื่อและทุนการศึกษาของผู้ลาศึกษาต่อระดับปริญญาเอกณต่างประเทศประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ในพื้นที่ภาคตะวันออกระหว่างวันที่ สี่ถึงหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาสองนาทีสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านแก้งอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้ว ทรงออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ในพื้นที่ภาคตะวันออกเป็นวันแรก โอกาสนี้พระราชทานวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าจำนวน ห้าร้อย โดสแก่นายสัตวแพทย์ชำนาญการพิเศษรักษาการรักษาการแทนปศุสัตว์จังหวัดสระแก้วเพื่อนำไปสร้างภูมิคุ้มกันให้กับสัตว์กลุ่มเป้าหมายในพื้นที่ การฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้กับสัตว์ตามวงรอบอย่างต่อเนื่องจะสามารถยับยั้งและป้องกันไม่ให้โรคพิษสุนัขบ้าแพร่กระจายจากสัตว์มาสู่คนได้อย่างมีประสิทธิภาพ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคพิษสุนัขบ้าในประเทศไทยอย่างใกล้ชิดทรงทราบว่าในปัจจุบันบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกและพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างพบการแพร่ระบาดเพิ่มมากขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จึงทรงให้ความสำคัญในการยับยั้งและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคพิษสุนัขบ้าในพื้นที่เป้าหมายอย่างจริงจัง ตามยุทธศาสตร์การดำเนินโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานเพื่อควบคุมประชากรสัตว์ที่มีมากเกินการดูแลซึ่งการทำหมันเป็นวิธีป้องกันการแพร่ระบาดจากโรคพิษสุนัขบ้าได้ดีที่สุดอีกทั้งยังช่วยให้สัตว์มีสุขภาพที่ดีด้วย นอกจากนี้การสร้างความเข้าใจถึงความอันตรายของโรคพิษสุนัขบ้าแก่ภาคประชาชนเป็นสิ่งสำคัญมากที่จะกระตุ้นให้เกิดความตระหนักรู้ถึงความรุนแรงของโรคที่สามารถลุกลามจนเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิต ทั้งนี้การนำข้อมูลของพิษภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าไปขยายผลในชุมชนให้ได้ทราบถึงวิธีการปฏิบัติป้องกันอย่างถูกวิธีจะช่วยสร้างความเข้าใจและป้องกันการแพร่ระบาดอย่างเข้มแข็ง การเสด็จไปทรงงานทางสัตวแพทย์เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานระยะที่สอง พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นการกระตุ้นให้ทุกภาคส่วนเห็นความสำคัญของการสร้างความปลอดภัยระดับชุมชนอย่างต่อเนื่อง วันนี้หน่วยงานต่างๆร่วมกันจัดตั้งโรงพยาบาลสัตว์สนามตรวจสุขภาพอนามัยทำหมันและฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้กับสัตว์เลี้ยงและสัตว์จรจัดไร้ที่พึ่งในพื้นที่จังหวัดสระแก้วเพื่อควบคุมอัตราการเกิดโรคพิษสุนัขบ้าให้ลดลงรวม สองร้อยยี่สิบสี่ ตัว องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศล หนึ่งร้อย วัน พระราชทานศพสมเด็จพระมหามุนีวงศ์พิจิตร ฐิตวัณโณ วันนี้เวลา สิบนาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศล หนึ่งร้อย วัน พระราชทานศพสมเด็จพระมหามุนีวงศ์พิจิตร ฐิตวัณโณ อดีตเจ้าอาวาสวัดโสมนัสวิหาร ณ ศาลาเจ้าฟ้าโสมนัสวัดโสมนัสวิหาร ซึ่งมรณภาพเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิริอายุ แปดสิบแปด ปี พรรษา หกสิบแปด สมเด็จพระมหามุนีวงศ์พิจิตร ฐิตวัณโณเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า เป็นบุตรของนายแก้วกับนางโพเลียนถาวรสุวรรณ เมื่ออายุครบ ยี่สิบ ปีได้อุปสมบทณวัดโสมนัสวิหาร มีสมเด็จพระวรรณรัตน์เป็นพระอุปัชฌาย์ได้เปรียญธรรมเก้าประโยค ปริญญาศาสนศาสตร์บัณฑิตจากมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย ประกาศนียบัตรชั้นสูงจากสำนักฝึกอบรมพระธรรมทูตไปต่างประเทศ และปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา เป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดโสมนัสวิหาร อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ธรรมยุตและมหาเถรสมาคม เป็นพระเถระผู้มีความรู้ทางด้านปริยัติและปฏิบัติ เขียนหนังสือทางพระพุทธศาสนาและตีพิมพ์ไว้มาก ทั้งยังเป็นอาจารย์สอนกรรมฐาน เป็นวิทยากรบรรยายวิชาทางพระพุทธศาสนาตามสถาบันและสถานที่ต่างๆ จึงเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของคณะสงฆ์สามเณรและศิษยานุศิษย์ องคมนตรีเป็นประธานในพิธีปิดโครงการฝึกอบรมเพื่อพัฒนาศักยภาพผู้บริหารคณะครูโรงเรียนราชประชานุเคราะห์และโรงเรียนที่มูลนิธิให้การสนับสนุนที่จังหวัดเชียงใหม่ พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีในฐานะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นประธานพิธีปิดโครงการฝึกอบรมเพื่อพัฒนาศักยภาพผู้บริหารคณะครูโรงเรียนราชประชานุเคราะห์และโรงเรียนที่มูลนิธิให้การสนับสนุน ซึ่งมูลนิธิราชประชานุเคราะห์จัดขึ้นระหว่างวันที่ สองถึงสี่ เมษายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ที่โรงแรมเชียงใหม่ภูคำจังหวัดเชียงใหม่เพื่อสนองพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการส่งเสริมและเพิ่มโอกาสการเข้าถึงการศึกษาที่มีประสิทธิภาพแก่เยาวชนทั่วประเทศทั้งทางวิชาการและทักษะอาชีพผ่านการฝึกอบรมเพิ่มความมั่นใจให้แก่ครูผู้สอนนำไปพัฒนากลยุทธ์และแผนการสอนในโรงเรียนให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โอกาสนี้องคมนตรีมอบเกียรติบัตรแก่ผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษา หนึ่งร้อยเจ็ด คนที่ผ่านการอบรม สาม โครงการได้แก่โครงการพัฒนาศักยภาพครูผู้สอนรายวิชาภาษาอังกฤษโครงการฝึกอบรมพัฒนาครูเพื่อการจัดการเรียนรู้บนพื้นฐานปัญญาประดิษฐ์และโครงการฝึกอบรมครูที่รับผิดชอบโครงการสร้างทักษะอาชีพในโรงเรียน มูลนิธิราชประชานุเคราะห์สนองพระราชดำริในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยธรรมชาติพร้อมทั้งการให้การช่วยเหลือด้านการศึกษาด้วย ราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นประธานในพิธีแสดงผลสัมฤทธิ์มอบเกียรติบัตรและรางวัลพระราชทานแก่นักเรียนและครูจิตอาสาของศูนย์การเรียนรู้ดนตรีไทยนาฏศิลป์หน่วยราชการในพระองค์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมลราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นประธานในพิธีแสดงผลสัมฤทธิ์มอบเกียรติบัตรและรางวัลพระราชทานแก่นักเรียนและครูจิตอาสาของศูนย์การเรียนรู้ดนตรีไทยนาฏศิลป์หน่วยราชการในพระองค์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวม แปดสิบหก คนณ โรงละครอาคาร หกศูนย์หนึ่ง สำนักพระราชวังสนามเสือป่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงให้ความสำคัญเรื่องของการอนุรักษ์และรักษาดนตรีไทยและนาฏศิลป์ไทยซึ่งเป็นศิลปะวัฒนธรรมของชาติกับทั้งทรงส่งเสริมและสนับสนุนให้เยาวชนรวมถึงบุตรหลานข้าราชบริพารมีโอกาสศึกษาและเรียนรู้ศิลปะวัฒนธรรม จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้หน่วยราชการในพระองค์จัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ดนตรีไทยนาฏศิลป์ขึ้นเมื่อวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และพระราชทานพระราชทรัพย์สำหรับจัดซื้อเครื่องดนตรีไทย ปัจจุบันเปิดสอนทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์วิชานาฏศิลป์ ปี่พาทย์เครื่องสายและขับร้องเพลงไทยเดิมมีนักเรียน หนึ่งร้อยสิบสอง คนมีครูจิตอาสาที่เป็นบุคคลภายนอกเสียสละอุทิศตนถ่ายทอดความรู้และส่งเสริมให้นักเรียนมีความสามารถพิเศษสามารถสอบเข้าศึกษาต่อในสถาบันการศึกษาและได้รับรางวัลจากการประกวดรายการต่างๆจำนวนมาก เป็นการสืบสานศิลปวัฒนธรรมมรดกอันล้ำค่าของประเทศไทยให้คงอยู่สืบไป
มาวาลี
เด็กหญิงกันธิยาเห็นจริง
สำนักงานกปร.ร่วมกับกฟผ.ลงนามความร่วมมือโครงการส่งเสริมการใช้ตู้แช่ที่ใช้สารทำความเย็นธรรมชาติในศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เพื่อขับเคลื่อนต่อยอดแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรให้เกิดประโยชน์อย่างกว้างขวางและเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้น สำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือกปร.และการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือโครงการส่งเสริมการใช้ตู้แช่ที่ใช้สารทำความเย็นธรรมชาติสำหรับเก็บผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรในศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริและศูนย์สาขารวมเจ็ดแห่งภายใต้กองทุนนวัตกรรมสำหรับอุตสาหกรรมทำความเย็นมีนางสุพรตรีนรินทร์เลขาธิการและนางพัชรินทร์ระพีพรพงศ์รองผู้ว่าการเงินและบัญชีกฟผ.ร่วมลงนามเป็นการปรับเปลี่ยนการใช้ตู้แช่เป็นตู้แช่รุ่นใหม่ใช้สารทำความเย็นจากธรรมชาติช่วยยืดอายุการเก็บรักษาเมล็ดพันธุ์พืชพระราชทานรวมถึงผลิตภัณฑ์ต่างๆในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริให้เกิดประโยชน์อย่างกว้างขวางลดปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกรักษาสิ่งแวดล้อมอีกทั้งยังเป็นส่วนหนึ่งสู่ carbon neutrality จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ